สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในรถดีเซลราง Sprinter นะครับ อันนี้ Sprinter จริงๆนะฮะไม่ใช่แดวูนะครับ แดวูก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ Sprinter ก็คือรถที่การรถไฟสั่งซื้อเข้ามาใช้จากประเทศอังกฤษนะฮะ คือตัวเบาะที่นั่งเนี่ยก็เป็นเหมือนกับของแดวูนั่นแหละ ซึ่งมันไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นเบาะที่การรถไฟเอามาเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตั้งแต่ปีใช้มาตั้งแต่ พูดถึงต้นฉบับเขาใช้มาตั้งแต่ปี 2534อะเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่การรถไฟเอามาเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าภายในห้องโดยสารของรถดีเซลราง Sprinter เนี่ยก็จะ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีก็คือ Sprinter เนี่ยเป็นรถที่ระบบช่วงล่างดีมากๆนะฮะ ดีจริงๆนะฮะก็คือนุ่มนวลนะฮะการโดยสารเนี่ยเวลานั่งนะครับก็ เหมือนกับเราอยู่บนเครื่องบินเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะสำหรับรถดีเซลราง Sprinter เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการกระแทกหรือว่าการสะบัดอะไรแบบ เหมือนรถรุ่นอื่นๆนะฮะซึ่งระบบช่วงล่างของ Sprinter ต้องบอกว่ามันเขาออกแบบมาได้ดีมากนะฮะ ก็คือพวก แอร์สปริงอะไรต่างๆ แต่ว่าข้อเสียของ Sprinter ในอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าชั้นวางของบนหิ้ง เนี่ยนะฮะ มันค่อนข้างจะแคบนะฮะพื้นที่แคบสำหรับผู้โดยสารที่เอาพวกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ มาเนี่ยโอ้โหลำบากมาก เพราะว่ามันไม่มีที่ไว้นะครับ ก็บางทีก็จะต้องเอาไว้ตรงโซนที่เป็น หน้าห้องน้ำบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ Sprinter ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าใช้งานได้ดี นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการความสะดวกสบายในเรื่องของการโดยสารนะครับ แอร์เย็นด้วย <laughs> วันนี้พามาชมนะครับ อันนี้คือรถดีเซลราง Sprinter นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ